ยังอีก
อืมอะไร ยาวไปทำไมแกจะกินบ้างไง
นี่ เจ้าฟังพี่ก่อนนะ พี่ลงมาตักเตือนเจ้าทุกวี่ทุกวันเลย ทำไมไม่เชื่อพี่บ้าง พ่อขุนผาเมือง กับแม่นวลจันทร์ มีคนรู้จักนับหน้าถือตาตั้งมากมาย หากคนอื่นเขามาพบเห็นเข้า ว่าลูกคนเล็กทำตัวแบบนี้ เขาจะนินทาพ่อแม่เราได้พี่ขอร้องถึงแก้วพี่เป็นห่วงเจ้าเลิกกินเหล้าซะเถอะ
ใช่พี่สิงห์ทอง พ่อผาเมืองน่ะเขาเป็นข้าราชการเป็นผู้ใหญ่
ไอ้นี้ไม่หยุดดม
แกเป็นลูกคนโปรดของพ่อผาเมืองกัน
สิงแก้ว
แกจะทำอะไรแกจะไปแอคจะไปอะไรที่ไหนก็ได้พ่อเขาไม่ว่ากันนี่พี่สิงห์ทอง
ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
ไม่ใช่ฉันสิงแก้วนะ
สิงแก้วฟังพี่นะ
จะพูดอะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ถูกใจมันไม่ดีไปหมดนะชูไว้สิงห์ขนองนะ
จริงพี่
เออ
สิงแก้ว
กินเหล้าจะมาว่า
เออ
ยุ่งทุกเรื่อง
เจ้าคิดไปเองต่างหาก พ่อผาเมือง ก็รักและก็เป็นห่วงเจ้าเหมือนกัน นี่ อย่าคิดแบบนี้อย่าพูดแบบนี้ต่อไปเลยเชื่อพี่เถอะนะเลิกกินเหล้าซะพี่ขอร้องได้หรือเปล่า
นี่
เดี๋ยวไม่ต้องมาขอร้องหรอกพี่สิงห์ทอง
เดี๋ยวเมื่อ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 
แกไปไปไหนก็ไปไป
เพราะเมื่อหัวค่ำเนี่ยแกก็ร้องไปแล้ว แล้วตอนนี้แกจะมาขอร้องอะไรอีก
ร้องอะไร กูร้องอะไร
ฮะ
ร้องอะไร
เทพีบ้านไผ่อะไรไงอ่ะ
มันคนละร้องกัน
ไป ไปอยู่ไปนู่นเลยไปไปนอนไป
พี่ผมพี่ผมเดินไม่ได้เหรอ
ทำไม
ผมเมาอ่ะพี่ ขอร้องคน
เดินไม่ได้เมาแล้วมึงกินทำไม
อ้าวกินไม่ให้เมาเนี่ยกินน้ำต้นตีนเลยอ่ะ
มึงคุยกับใครเนี่ย
โอ้โห ยัง
เจ็บไหม
ยังเฮ้ยเฮ้ย
มึงเจ็บไหม ยังเลย
ยัง
ยังเลย
ยังไม่มาช่วยกูอีก หาย
สิงแก้ว
แล้วพังยืนยังยืนไม่ค่อยจะอยู่เลยกูสมองตายไปแถบนึงมั้งเนี่ย
ทิ้งซะขวดเหล้า
เอ้ยเอ้ย
ให้อยู่กินซะ
อะไรเออพี่สิงห์ทอง แกมาก็ดีแล้ว
อย่ากังวล
ฉันว่าจะไปขอตังค์แม่นวลจันทร์พอดีเลย แกฉันเป็นพี่น้องกันใช่ไหมอะ
เดิน
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันขอตังค์แกหน่อยไปซื้อเหล้าเหล้าหมดแล้ว
สิงแก้ว เจ้าของเงินพี่ไปซื้อเหล้า
ใช่
พี่ขอบอกไว้เลยนะ ถ้าหากว่าสิงแก้วจะขอเงินพี่ ไปทำประโยชน์อย่างอื่นแล้วก็ อย่าว่าแต่บาทยี่สิบบาทเลย ไปร้อยเป็นพันพี่ก็ให้เจ้าได้ แต่ถ้าหากว่าสิงแก้ว
มึงเมากะปิเนี่ย
จะนำเงินไปซื้อเหล้ามากินแล้วก็แม้แต่สลึงเดียวพี่ก็ไม่ให้
เฮ้ย อะไรวะเป็นพี่ภาษาอะไรน้องขอตังค์ไปทำสิ่งไม่ดีเนี่ยไม่เคยสนับสนุน
เฮ้ย เออ
พี่งี้คงไม่ได้ล่อแม่งเลยพี่
ยุเหรอ
สิงห์ทองฉันขอแกแค่นี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอามา
มึงยุ
อะไรฮะ
ฮะ
ทำอะไร
ยี่จุยี่จุยี่จุฮะยี่จุ
น่าเกลียด
แค่นี้ยี่จุเอง
ไม่มีไม่ให้
ไปขออะไรยี่จู
ทำไม
อยู่กันตั้งหลายคนเนี่ยขอก็ยี่จูไม่ได้นี่จะขออย่างนี้
อะไร อะไรของมึง
ห้าจุ
ว่าพุ่งละ ไปซะไปให้ไกลเลยสิงแก้ว
พี่เนาะ
พี่สิงห์ทอง
พี่ไม่ให้
แกไม่ให้เหรอ
ใช่
เออ
ฉันขอแกแค่เนี้ย แกไม่ให้ฉันใช่ไหมฮะไอ้ทอง
เฮ้ยต้องอย่างนี้
ไอ้แก้ว
ทั่วแน่ต้องให้ล้มขมำ
โอ้
บอกดีๆแล้วไม่ฟัง
นี่กูพี่มึงนะมึงกล้าต่อยหน้าเลยเหรอ
มึงตบกูไอ้ทอง
เฮ้ยพี่ใจ
มันน้อยไปเว้ย
พี่เห็นหน้าไม่อยากจะมองเพราะเกลียดไอ้น้องขี้เมา
มันน้อยไป ประคองไว้
โถน้อง
หลังไม่ดี
เรื่องอะไรวะ
เมาเอาเมาเอา จนขวดเหล้า เป็นแถว เป็นลูกกูดี มีหลัก พ่อแม่มีศักดินา แต่สิ่งมึง เกิดมา
ทำไม
ทำไมถึงบ้า แอบแบว
พอใจไหมอ่ะ
ที่พ่อแม่
ข้างหน้ามันอลังการมากไอ้บาส
เขามีกิน ก็เพราะมีศีลและธรรม
ใครจะไปเหมือนไง
แต่มึงกินเหล้า จนเมางำมาร้องขวดคำแงวแงว
พอใจ
เฮ้ยคือไม่
ชอบกินเหล้า
วะไม่วะ
แล้วเผาเงินโถน้องพี่เดินผิดแนว
กลับตัวกลับใจซะสิงแก้ว
ทำไมเอาที่มึงปาดคอเลยดิมึงกล้าไหม มึงใจไม่ถึงนี่หว่า
ขอบคุณนะครับสำหรับงานพิธี
อ๋อนี่หว่า
นารับงานประจำปีวัดคงสวัสดิ์
ไอ้แก้ว จะบ้าแล้วนะ
เร็วจริงๆพี่สิงห์ทองเห็น
ก็มีกำนันเล็กอ่อนชุ่มครับเป็นเจ้าภาพ
ใจน้องหรือเปล่า
เฮ้ยเก็บไว้ดิเก็บไว้
ไม่เห็นหรอก
ก็ฉัน ไม่ชอบกินข้าว
ไปจัดการมาสิ
อยากขอเหล้า สักแก้ว น้องหิวเหล้า ใจแทบขาด
ลงแดงตายอยู่แล้ว
เพราะพยาธิมันกวน
แมงสาง
ถึงฉัน ไม่ตายก็จวน มันปั่นป่วน นอนแคลว จงควักเงิน ในกระเป๋า
ไม่ให้ไป
มาซื้อเหล้าให้น้อง
ให้หยุดกินได้แล้ว
ถ้าเหล้าไม่ตกถึงท้องน้องคงร้อง กระเดว
พี่ขอตังค์บ้างดิ
ถือว่าสมเพชเมตตาเลี้ยงลูกมา ลูกแมว
สิงแก้ว เจ้ากล้าต่อยหน้าพี่
มึงเลิกซะ
เพราะความเมาของเจ้าเห็นหรือเปล่า ทรายก่อเรื่องก่อเราเดี๋ยวกินซะ
ไอ้สีทอง
ไอ้อีกแล้ว
มึงเป็นพี่ภาษาอะไร
ไอ้ นี่กูพี่มึงนะ
มึงกล้าตบหน้ากูกูขอเงินมึงไม่ให้ใช่ไหม
ลอยหน้าลอยตา
ไม่ให้
ได้ไอ้ทองวันนี้มึงกับกู
อ้าวเฮ้
ตัดขาดจากกันเป็นพี่เป็นน้องไปเลย
เอาสิแก้วจะตัดพี่ตัดน้องก็ได้วันนี้กูจะสั่งสอนมึงใช่ไหม มึงจะได้รู้
เอามา
เอามา
กูเกลียดกางเกงมึ เหลือเกิน
ยุดีนะ
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
เก่งนักใช่ไหมเข้ามา
แค่สั่งสอนพอสิงห์ทอง อย่าลงไม้ลงมือแรงนะ
ขอบคุณนะครับสำหรับพระมหาแดงครับที่เป็นผู้
กูไม่ฆ่าหรอกไอ้น้อง
อย่าฆ่านะเพื่อน
ติดต่อ
เป็นไง
ยังไงก็น้อง
ปีห้าเจ็ดและก็ปีห้าแปดครับวัดสะพานหิน
นี่ เป็นไง นี่ ถ้าตบให้ปากแตกเลือดแดงงี้เลย
บน
เอ้ยปากพี่
บนพนมนะครับหาดพนม
ยัง
เลือดพี่
อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยนี่เองครับพี่น้อง
เลือดกูเหรอ ไอ้ทอง
ขอขอกราบขอบคุณ
ทำไม
มึงกล้าต่อยกูเหรอ
ยังไม่ฟังอีกเหรอ ไอ้แก้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้ามาเข้า
เฮ้ย
ไอ้แก้ว เฮ้ยทางนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ทางนี้
ทางโน้น
บอกไม่ก่อนนะมึง
กลับมา ทำไม มึงเก่งเหรอ อ๋อ
โอ้ไอ้นี่เหวอเลย
เออ ทำเออ
เป็นบ้าเลย
กูฟันหน้า
บ้าเลย
ไอ้แก้ว
ไป ไปเลยมึง
อ้าวเฮ้